เขาอยากถามว่าคนยิวนี่หรือว่าคริสเตียนสมัยก่อนนี่เขาเจ้าเฉลิมฉลอง birthday บ่
บ่รู้ซ้ำ
ถามโอ้ บ่ บ่ได้ถามคนยิวตอนมาที่ตอนสองสามเดือนแล้วเว้ย
โอเค ยิวซุมื้อนี้เขาเจ้าฮู้ดีบ่มีผู้ใดฉลอง birthday
อืม
แล้วถามว่า birthday นี่มาจากไสงานวันเกิดนี่มาจากไส
อืม
พวกโรมพวกกรีกพวกโรมพวกแถวยุโรปพวกคนโรมันงานวันเกิดนี่บ่ได้มาจากคริสเตียนบ่ได้มาจากยิวบ่ได้มาจากพระเยซูมาจากโรม
คนน่ะแล้ว
เมื่อคริสเตียนเริ่มเป็นแคทอลิกเริ่มมีการเฉลิมฉลอง birthday และเขาเจ้าก็เลยเอ่อคิดย้อนหลังขึ้นไป Thank you งานเฉลิมฉลองวันเกิดคนยิวบ่เคยฉลองคนอิสราเอลบ่เคยฉลองพระเยซูบ่เคยสั่งให้ฉลอง
อืม
อัครสาวกเปาโลเปโตรโยฮันมาระโกลูกาเบิดทุกคนตั้งแต่คริสตจักรเริ่มแรกจนฮอดเอ่อพวกอัครสาวกรุ่นแรกตายเบิดเลยบ่มีไผฉลองบ่มีแล้วบัดนี้สองร้อยปีผ่านไปก็บ่มีผู้ใดฉลองสามร้อยปีผ่านไปก็บ่มีผู้ใดฉลองอีก birthday นี่นะจนกว่าเอ่ออยู่อาณาจักรโรมอยู่แถวประเทศอิตาลีเป็นเป็นศูนย์กลางเนาะเป็น main เป็น center อาณาจักรโรมนี่เขาเจ้าเฉลิมฉลอง December ยี่สิบห้าฮู้บ่เขาเจ้าเฉลิมฉลองหยังวันที่ยี่สิบห้าตรงกงกับวันคริสต์มาสนี่ล่ะ December twenty-fifth วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสองเขาเจ้าเฉลิมฉลองหยังฮู้บ่บ่แม่น no เป็นวันเป็นวันเกิดของพระอาทิตย์ Sun Gods พระเจ้าอาทิตย์พระเจ้าตะเวน
อืม
คนอยู่ในโรมนะก่อนสิมาเป็นคริสเตียนนะเขาเจ้าถือศาสนาอื่นและศาสนาของเขานะพระเจ้าองค์หนึ่งของเขาเป็นพระเจ้าอาทิตย์พระเจ้าตะเวน You know that
อืม
พระเจ้าของโรมนะมีหลายองค์แต่ว่าองค์หนึ่งเป็นพระเจ้าตะเวนพระเจ้าตะเวนนี่ผู้เป็นผู้อวยพรให้ผลปลูกต้นไม้รากไม้ผลปลูกที่ไปปลูกนะเฮ็ดไร่ไถนานะแล้วพระเจ้าอาทิตย์นี่เขาเจ้านบเขาเจ้ากราบไหว้ขอให้พระเจ้าอาทิตย์นี่อวยพรให้กกไม้พืชผักเจริญเกิดผลและทุกๆวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสองนี่เขาจะเขาเจ้าสิเฉลิมฉลองภายในเจ็ดมื้อเป็นเวลาเจ็ดมื้อฉลองวันเกิดของพระเจ้าอาทิตย์นี่พระเจ้าตะเวนนี่ตะเวนก็ยังมีวันเกิด
อืมหมายความว่า
คริสเตียนบ่ได้ฉลองคริสบ่เคยฉลองเลยตั้งแต่ก่อนในพระคัมภีร์ข้อใดบอกว่าพระเยซูสั่งว่าจงจัดงานวันเกิดให้เฮามีบ่บ่มี right แต่มีบ่ Anywhere in the Bible Jesus said celebrate my birthday? No. So มาแต่ไส
มาแต่เราสั้นๆที่ว่าเข้าใจ ที่มันความสวยงามถูกต้องเนาะ
อืม พวกนี้ พวกกรีก เวลากรีกเขาจะถือพระอาทิตย์แม่นบ่แล้วบัดนี้เมื่อโรมเป็นคริสเตียน โรมได้เป็นคริสเตียนแล้ว โรมก็เลยยึดเอาวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสองนี้เป็นวันเกิดพระเยซู ที่จริงแล้วพระเยซูบ่ได้เกิดวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสองบ่แม่นโอเค เบิ่งสมัยตะกี้แล้วคนสิพาเบิ่งแล้วจะมาเสียอธิษฐานกัน เดือนหนึ่งวันที่หก เดือน April วันที่สามเดือนเมษวันที่สามเดือน March วันที่สามเดือน September September วันที่ยี่สิบเก้ามีจักเดือนหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ละโบสถ์นะบ่ฉลองคริสต์มาสเวลาเดียวกัน เชื่อบ่ตอนปีตอนสามร้อยปีก่อนหลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วบ่สามร้อยปีผ่านไปอัครสาวกรุ่นแรกตายเบิดเลยบ่เหลือจักคนแล้ว โรมเริ่มเป็นเริ่มเป็นคริสเตียน แล้วก็จะเฉลิมคริสต์มาสนะบางคริสตจักรบางเมืองนะฉลองเดือน January บางเมืองมาฉลองอยู่เดือน April บางเมืองนะฉลองเดือนเมษบางเมืองฉลองเดือน March และบางเมืองฉลองเดือน September บ่มี December วันที่ยี่สิบห้าบ่มีเห็นบ่บ่มีผู้ใดฮู้วันเดือนปีเกิดของพระเยซูอย่างแท้จริงบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเดือนใดพระเยซูเกิด แต่ว่าเอามาใส่เดือนสิบสองวันที่ยี่สิบห้าย้อนว่า คนสมัยนั้น เวลานั้นเขาจะเฉลิมฉลองวันเกิดของพระตะเวนเข้าใจเนาะแล้วให้เบิดทุกคนมีโอกาสได้ฉลองคริสต์มาสวันเกิดของพระเยซูเลย
เจ้าเปลี่ยน
เขาเจ้าเปลี่ยน
Reverse.
สิแม่นสิแม่นเขาเจ้าน่ะคิดว่ามันสั่นสั่นอากาศ สั่นตะเวนเลย
เพราะว่าเขาเจ้า
สั้นตะเวนนี่มัน
เอาเลย
เพราะว่าเขาเจ้าเปลี่ยนนี่
สั้นกาดพระเจ้าตะเวน
แม่สตาร์เป็นของ
คือพวกเขาคนคนจีนแต่ก่อนเนาะคนจีนเอ่อนับนบไหวอันดวงเดือนแม่นบ่
อืมแม่นอืม
ไหว้พระจันทร์เนาะพระตะเวนก็เป็นพระของเขาจักเป็นหยังก็เป็นพระเบิดอยู่บ้านเฮาเนี่ยผีไฮผีนาผีไทยผีแถนโพนสูงๆเออเห็นว่าศักดิ์สิทธิ์บ่คือสีแปลกๆได้ก็เป็นนกไปไหว้ไต่ธูปไต่เทียนใส่ผีโพนต้นไม้ใหญ่ๆฮะออกข่าวอีกเออโดยหลักกิโลเมตรก็ยังไปไหว้อยู่ในเมืองไทย
อืม
ซอกหาแสวงหา
ซอกหาโดย ต้นไม้ใหญ่ๆแปลกๆหน่อยหนึ่งอยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยอยู่เมืองลาวนะเขาพากันไปเอาเสื้ออ้อมไว้ผ้าผ้าขาวอ้อมไว้แล้วก็ไปเอาธูปเอาเทียนไปไต้เอิ้นว่าพระผีอยู่ในต้นไม้หั่นไปกราบไปไหว้ไปขอเลขอีกโอเคเอาเห็นแล้วเนาะ
ถือบ่รับถือบ่
ว่าคริสต์มาสบ่มีในพระคัมภีร์คริสต์มาสพระเยซูบ่เคยสั่งให้เฉลิมฉลองวันเกิดของพระองค์ วันเกิดแม่นของพวกยุโรปบ่แม่นของเอเชียบ่แม่นของพระเยซูบ่แม่นของคนยิวแล้วเป็นอย่างซุมื้อนี้คริสเตียนทั่วโลกเลยพากันฉลองคริสต์มาส Why แล้ววันนี้หลายคนว่าว่าเออให้เกียรติพระเยซูระลึกถึงวันที่เพิ่นมาเกิดเป็นวันที่มีคุณค่า แล้ววันนี้พระเยซูบอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสผ่านอาจารย์เปาโล ในสองโครินธ์ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบหก พระวิญญาณบอกว่าอย่าคิดถึงพระคริสต์ที่เป็นมนุษย์ Don't remember Jesus who was the man, but remember Jesus who is the spirit. พระคัมภีร์สั่งได้ว่าอย่าคิดถึงพระเยซูผู้เป็นมนุษย์อีกเพิ่นจบแล้วเวียกของเพิ่นแล้วเพิ่นตายบนไม้กางเขนแล้วผ่านไปแล้วแต่ว่าซุมื้อนี้นะให้คิดถึงไผ พระวิญญาณที่เป็นพระคริสต์ที่อยู่ในเฮานี่ ซุมื้อนี้พวกเขาคิดถึงพระเยซูที่เป็นมนุษย์ หรือว่าคิดถึงพระคริสต์ที่อยู่ในเฮานี่เฮาคิดถึงไผหลายกว่ากัน แต่ว่าเชื่อบ่หลายคนคิดถึงแต่พระเยซูตอนที่เป็นมนุษย์เด้ สมมุตินี่หลายหน่อยหน่อยคนที่คิดถึงว่าพระเยซูกำลังอยู่นำเฮาหน่อยคนเวลาอยู่บนเฮ็ดเวียกเขาคิดถึงบ่ เวลาอยู่บ้านเขาคิดถึงบ่ คิดถึงว่าเพิ่นอยู่ในเฮาเด้ ขอบคุณพระเจ้าเอเมนแต่ว่าเชื่อบ่คริสเตียนหลายคนบ่ได้คิด โดย
คิดถึงแต่ตอนเป็นมนุษย์
คิดถึงแต่ตอนเป็นมนุษย์คิดถึงเพิ่นสอนนี่เพิ่นสอนนั่นเพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น ปัจจุบันนี้เพิ่นอยู่กับเฮาทุกคนนะเพิ่นบอกว่าเฮาอยู่นี่คิดถึงเฮาตอนเป็นวิญญาณนี่อย่าคิดถึงเฮาตอนเป็นมนุษย์สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบหก ไปอ่านเบิ่ง โดยพระเยซูมีสองสองเวลาพระเยซูมีสองคนเนี่ย พระเยซูคนหนึ่งเป็นมนุษย์สามสิบสามปีครึ่งเป็นมนุษย์เป็นบ่ แล้วพระเยซูปัจจุบันนี้เป็นไผ เป็นพระวิญญาณเพิ่นอยู่ไส อยู่ในไผอยู่ในไผแดง
Everybody.
เอเมนอยู่นำเบิดทุกคน yes
อยู่นำหมดทุกคน
นี่คือสิ่งที่พระเยซูอยากให้เฮาเฮาคิดถึงซุมื้อว่าพระเยซูกำลังอยู่นำเฮาเพราะหลายครั้งเฮาเฮ็ดบาปเฮาให้ลูกให้ผัวให้เมียเฮาให้คนโรงงานเฮาเฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮ็ดผิดเฮ็ดบาปเฮาลืมคิดไปว่าพระเยซูกำลังอยู่ในเฮา โดยข้าน้อยก็เคยเป็นก็เป็นคือกันเป็นบางครั้งเฮาเผลอ แต่ว่าในพระคัมภีร์ข้อนี้สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบหกบอกว่าอย่าคิดถึงพระคริสต์ที่เป็นมนุษย์แต่คิดถึงพระคริสต์ที่เป็นพระวิญ พระวิญญาณเอเมนบ่ คนเราบ่ได้เว้าเองนะนี่พระคัมภีร์เว้า นะขอบคุณพระเจ้าเนาะโอเค เฮา ฉลองคริสต์มาสก็ได้แต่อย่าให้จดจ่อไปในทางของงานเฉลิมฉลองหรือ birthday หรืออย่างแต่ให้เฮาคิดถึงพระคริสต์ที่กำลังอยู่กับพวกเฮาซุมื้อนี้ และคิดพระคริสต์องค์นี้จะช่วยเฮาให้มีชีวิตใหม่มีธรรมชาติใหม่หลายขึ้นหลายขึ้นมีความสัมพันธ์กับองค์แต่ละมื้อ อย่าไปเจาะจงใส่คริสต์มาส เอเมนเนาะ คริสต์มาสบ่มีในพระคัมภีร์พระเจ้าบ่เคยสั่งพระเจ้าบ่เคยบอกให้เฉลิมฉลองได้จัดเงินวันเกิดให้เฮาคือทั้งคือทั้งเฮาปีละเทื่อ พวกเขามีคริสต์มาสทุกๆมื้อเห็นไหม ทุกๆมื้อ
ก็คือว่ากับคนเฮาอ่าแนวใดคิดว่ามันดีเขาเจ้าก็ เฮ็ดเนาะ
โดย
คำว่าคริสต์นี่มันชื่อเพิ่นเนาะ
โดย
ความรอดพ้นเนาะ
โดย พระคริสต์คือพระผู้ไถ่ เอ่อจังใดก็ดีเพราะว่า อย่าลืมว่าทุกสิ่งที่ดีบ่แม่นน้ำพระทัยของพระเจ้าเบิดทุกแนว คือสมมุติว่าหลายคนเว้าเนาะ เฮ็ดไปโลดแนวใดมันดีเฮ็ดไปเบิดโลดเฮ็ดแนวใดมันดีมันก็เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าบ่แม่น บ่ฮู้ว่าได้เล่าสู่พวกเราฟังหรือยังเอ่อเคยเล่าแล้วเนาะมีผู้ชายคนหนึ่งมีลูกชายลูกชายประมาณสามสิบประมาณสิบสอง สิบสามปีลูกชายนะอยู่บ้านเราอยู่ประเทศลาวและอยู่บ้านเรานี่รถมันอยากเก่าๆเนาะรถห้างๆแล้วพ่อเพิ่นแปลงรถนะเพิ่นแปลงรถแปลงจักรแล้วบัดนี้ทั้งหน้ารถหั่นเห็นบ่กระโปรงรถภาษาลาวเอิ้นว่ากระโปรงรถเตี้ยเข้าใจบ่กระโปรงรถ You open the hood the hood นะ
รถใส่กระโปรงอยู่สบาย
กระโปรงรถอ้าวอยู่บ้านเขาเอิ้นกระโปรงรถได้ไหมเนาะ Yes สเกิร์ตค่ะโอเคเปิดกระโปรงขึ้นแม่นบ่แล้วธรรมดามันมีเหล็ก right? You open the hood and you have a เหล็กเอาค้ำไว้บ่ให้บ่ให้มันตกทับหัวแต่ว่าอยู่บ้านเขานะอันพ่อคนนี้นะผู้ชายคนนี้นะมีรถคันหนึ่งรถเก่าๆแต่ว่าเวลาเปิดมานี่บ่มีอันค้ำ